ผมว่าเรียกผมอาจารย์เนี่ยนะง่ายๆเพราะว่าเราเป็นเหมือนอาจารย์แล้วผมว่าผมไม่ได้มาเป็นนายนะผมมาเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วทุกคนอันที่หนึ่งก็ขอให้เดินไปด้วยกันมีอะไรพูดคุยกัน อย่าเก็บไว้ในใจถ้ามีอะไรที่ไม่เหมาะสมผมว่าต้องพูดออกมาว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเราไปผิดทางได้ อันที่สองคือผมว่าเรื่องความโปร่งใสสุจริตนี่อันดับหนึ่งนะครับ คือผมจะไม่ทนต่อการทุจริตคอร์รัปชันนะอันนี้บอกไว้เลยนะครับ อันที่สามผมเองเนี่ยเป็นคนตื่นเช้านะ แต่พวกเราไม่ต้องตื่นเช้าตามผมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคือทุกคนก็มีภารกิจที่ต้องดูแลต้องมีลูกไปส่งต้องมีภรรยาไปรับบางทีอาจจะมาทำงานหกโมงเช้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเลยทุกคนไม่ต้องทำตามก็คือทุกคนก็ทำตามกิจวัตรภารกิจที่ได้ไป อันที่สี่ก็คือ ไอ้พวกป้ายเป้ยห้ามมีชื่อผมเลยนะอันนี้บอกกันนะรูปเริ่มนี่ไม่เอาเลยนะครับห้ามเพราะว่าเราไม่ต้องการประชาสัมพันธ์ตัวเองอ่ะอันนี้ต้องห้ามมาเลยไปไหนนี่ห้ามมีเรื่องชื่อเพราะเราทำงานในนามของ ผู้ที่มารับใช้ประชาชนในนามของกทม.